สวัสดีครับนักศึกษาคราวนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับสำหรับเลคเชอร์ในส่วนที่ 2 ของเลคเชอร์8นะครับคอนโซลนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าวิธีการคำนวณของตัวคอนโซลเนี่ยการคำนวณตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะใช้สูตรนี้นะครับอย่างที่ว่าเราได้เห็นกันนะฮะก็คือตัว P คือตัวราคานะฮะของตัวคอนโซล C คือตัว coupon payment I คือตัวอัตราดอกเบี้ยที่ได้จากวิธีการแบบ yield to maturity ตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดในการพิสูจน์สูตรนะฮะผมจะให้คุณไปอ่านเองแล้วกันเพราะว่าในเลคเชอร์เนี่ยเขียนละเอียดมากพอสมควร แต่คราวนี้เนี่ยคุณจะพบว่าเจ้าตัวคอนโซลเนี่ยหน้าตาเนี่ยในการคำนวณหาตัว มูลค่าและการคำนวณหาอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหน้าตาจะเป็นสูตรอย่างนี้แล้วกันนะครับ มันใช้หลักของการรวมกันแบบอนุกรมเวลาอนุกรมเรขาคณิตนะครับรวมกันไปเรื่อยๆนะฮะ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะครับตัวอย่างนะฮะ คอนโซลเนี่ยจ่ายคูปอง100บาทต่อปี เรามาดูกันคอนโซลที่จ่ายคูปองเนี่ย100บาทต่อปีและมีราคา 2,000 บาท ราคา 2,000 บาทคืออะไรครับคือตัวราคา P ของมันนะฮะ100บาทคืออะไรคือตัว coupon payment ใช่ไหมคือตัวอะไรคือตัว C นะฮะถามว่าตัวคอนโซลดังกล่าวอันนี้เนี่ยมันจะมีอัตราดอกเบี้ยนะครับจากวิธีการคำนวณแบบตัว yield to maturity เนี่ยนะฮะเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้แบบตัว yield to maturity เนี่ยจริงๆเราใช้สูตรเมื่อกี้ได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตในการที่จะเขียนเพิ่มเติมให้คุณดูแล้วกันว่าที่มาที่ไปของมันเนี่ยของคอนโซลเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วมาช่วยคุณเนี่ยเข้าใจตัวที่เหลือด้วย สมมุติว่าเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าคอนโซลเนี่ย มันคือเป็นพันธบัตรใช่ไหมที่ว่าอายุของมันเนี่ยมันไม่มีอายุไถ่ถอนนั่นคือปีที่1ปีที่2ปีที่3ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยปีที่ n ปีที่ n บวก1ไล่ไปเรื่อยอีก เป็นถึงอะไรฮะถึงอนันต์ ไม่มีวันหมดอายุนะฮะเป็นอนันต์ในแต่ละปีพอสิ้นสุดปีที่1ปุ๊บได้อะไรออกมาครับ ได้ตัว coupon payment เท่าไหร่100บาท ปีที่2ได้เท่าไหร่ครับ coupon payment ก็100บาทปีที่3ก็100บาทเหมือนกัน ปีที่ n ก็100บาท n บวก1ก็100บาท นั่นคือคุณถือไปเรื่อยดังนั้นถามว่าพอมันไม่มีวันหมดอายุเนี่ยนะครับ มันต้องจ่ายตัว face value ไหมดังนั้นคือต้องจ่ายไหม face value ไม่ต้องจ่ายนะฮะไม่มีการจ่าย face value นะในตัวคอนโซลนะครับ ซึ่งคราวนี้100ตรงนี้คุณก็ discount มันกลับมาเป็นปีปัจจุบัน นะฮะบวก100หารด้วย1บวก i กำลัง2บวก100หารด้วย1บวก i กำลัง3บวกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะฮะ คุณจะพบว่าจากรูปนี้เนี่ยถ้าเราใช้ตัวแบบ yield to maturity ในการคำนวณหาอัตราดอกเบี้ยนะฮะตัว P ทางฝั่งซ้ายมือคือเท่าไหร่คือ 2,000 บาทนะ เห็นไหม คราวนี้คุณก็ทำไงก็แก้สมการง่ายๆแล้ว เท่ากับเท่าไหร่ครับ100คูณกับก้อนนี้ทั้งก้อนเลย นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมพูดไปใน lecture note แล้วนะคุณช่วยไป ดูวิธีการพิสูจน์สูตรมาหน่อยแล้วกันนะครับไม่ยากนะฮะใช้ความรู้ของตัวม.6 คุณจะพบว่านะฮะคุณจะพบว่า ในก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันจะมีค่านะฮะเป็น 1 หารด้วยตัว i ใช้วิธีการรวมแบบตัวอนุกรมเลขาคณิตนะครับ ดังนั้นนะฮะนักศึกษาดูนะ สิ่งที่นักศึกษาจะได้นะครับก็คือว่า ตรงนี้นะฮะ เจ้า 2,000 ตรงนี้นะครับ มันจะเท่ากับ 100 คูณกับอะไรครับ 1 หารด้วย i ใช่ไหม นะฮะหรือก็เป็นเท่าไหร่100 หาร i 2,000 ตรงนี้ถ้าคุณจำได้มันคือสูตรของอะไรครับ สูตรของตัวคอนโซลคือเท่าไหร่ p เท่ากับ c หารด้วย i ใช่ไหมคราวนี้คุณก็แก้สมการกลับไปก็จะได้ว่า i เท่ากับเท่าไหร่ครับ100 หารด้วย 2,000 ตัดไป ดังนั้น i ตรงนี้เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 5% เราแปลงจากทศนิยมเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์โดยการเอา100เข้าไปคูณนะฮะคูณเข้าไปปุ๊บก็จะได้อะไร 5% ดังนั้นวิธีการ yield to maturity นะฮะเมื่อเราเอามาคำนวณตัวคอนโซลตรงนี้เราก็จะพบว่าอัตราดอกเบี้ยของคอนโซลที่ได้จากวิธีการแบบ yield to maturity คือเท่าไหร่คือ 5% ด้วยกันนะครับ คราวนี้ไปเราไปกันต่อในตัวเนื้อหานะครับ จบไปสำหรับคอนโซลต่อไปคือตัว discount bond นะฮะเจ้า discount bond เนี่ยก็ง่ายเลยไม่ยากแล้ว discount bond เนี่ยง่ายกว่าเพื่อนนะครับ discount bond ก็คือบอนด์ที่มันซื้อในราคาที่มันถูกกว่าราคาที่มันตราเอาไว้หน้าตั๋ว ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยก็คืออะไรครับอัตราดอกเบี้ยจากตัว yield to maturity คืออะไรก็คือส่วนต่างของตัว face value นะครับ face value แล้วก็ตัวราคา ที่เราซื้อแล้วก็ตัวหารด้วยตัวราคา I ที่ได้ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะฮะเช่นพันธบัตรรัฐบาลอายุ1ปีนะครับออกขายในราคา900 USD โดยที่พันธบัตรตรงนี้นะฮะมีราคาหน้าตั๋วอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ 1,000 บาท ถามว่าตัวอัตราดอกเบี้ยของ Discount Bond มีค่าเป็นเท่าใดครับแบบนี้ ก็ง่ายเลยก็คำนวณเอานะฮะไม่ยาก ผมลากมาไว้ในหน้าจอนี้ดีกว่านะฮะจะง่ายกว่าเยอะเลย ปึ๊บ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 สักครู่นะครับ มาแล้ว วางไปเลย โอเคคราวนี้ไปเรามาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ระยะเวลาถ่ายถอนมันเนี่ย1 ปีเลยนะครับไม่ยากอะไรเลยนะฮะไม่ยาก คุณก็ง่ายๆนะฮะก็สร้างเส้นนี้ขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วคุณก็บอกว่านี่แหละมันก็เป็นช่วงแทนตัวไทม์ไลน์ระยะเวลา โทษทีสีไม่ชัดเอาใหม่นะฮะ นี่คือปีที่0ไอ้นี่คือไม่ใช่โทษทีอันนี้คือตัวจุดเริ่มต้นนะฮะ จุดเริ่มต้นที่เราพิจารณา แล้วก็นี่คือพอครบถ่ายถอนก็1ปีมันก็บอกแล้วว่า1ปีเห็นไหมนะฮะ USD ตอนแรกซื้อนะฮะเท่าไหร่900 บาทพอครบสิ้นปีปุ๊บนะฮะครบสิ้นปีปุ๊บจ่ายมาเท่าไหร่ฮะจ่ายให้เราทั้งหมด 1,000 บาทด้วยกันนะครับ จ่ายให้เรา 1,000 บาท ดังนั้นตรงนี้เนี่ยคุณจะพบว่ากระดาษที่คุณถือสมมตินี่คือตัวกระดาษนะ paper ที่คุณถือเนี่ย ตัวหน้าตั๋วมันเป็นเท่าไหร่ครับ face value เป็น 1,000 แต่คุณซื้อจริงคุณซื้อมาเท่าไหร่ครับ คุณซื้อจริงเนี่ย ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยเพียง 900 บาทเท่านั้น คุณซื้อในราคาถูกกว่าหน้าตั๋วที่ตราไว้ ตรงนี้แหละเวลาคุณไปห้างอ่ะเวลาเขาแบบกำลังลดราคาสินค้าเขาจะบอกว่าเนี่ยช่วง discount ช่วง discount เห็นไหมไอ้นี่ก็เหมือนกันนะฮะเราซื้อที่ discount หรือว่าซื้อที่ราคาที่มันต่ำกว่าราคาหน้าตั๋วที่มันตราเอาไว้ ดังนั้นตรงนี้นะครับถามว่าพอตัวราคาหน้าตั๋วเนี่ยเพิ่มเป็นตัว 1,000 ถามว่าตัว ที่มันเพิ่มขึ้นมาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นอ่ะมันคือตัวอัตราดอกเบี้ยที่ได้จากวิธีการแบบ yield to maturity นั่นคือก้อนนี้ตั้งศูนย์เลย เท่ากับ i เห็นไหม นะครับ F เป็นเท่าไหร่ครับ 1,000 ลบเท่าไหร่ครับ 900 หารกับเท่าไหร่ 900 มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 100 หารด้วย900 คุณก็ไปคำนวณต่อแล้วกันนะ 1 หารด้วย 9 ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ 1 9 9 1 9 1 ไปได้ประมาณ 11.11% นี่คือตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับที่คุณจะได้นะฮะจากวิธีการคำนวณแบบตัว yield to maturity นะฮะในกรณีของตัว discount bond นะครับ คราวนี้ต่อไปไปดูในเลคเชอร์กันต่อนะครับ กี่นาทีแล้วเอ่ย คราวนี้โอเคไปดูในเลคเชอร์กันต่อ เมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นอะไรที่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะการคำนวณเนี่ยแต่ว่าคือเราจะไปเรียนเน้นหนักถ้าคุณจะไปเรียนต่อเนี่ยก็ไปเรียนกับพวกวจกก็ได้แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราสนใจในตัวความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในตัว เรื่องราวเมื่อกี้ทั้งหมดนะฮะนั่นคือที่เราสนใจนะเน้นเลยเน้นย้ำเลยแล้วกันว่าเราสนใจนะฮะความสัมพันธ์ ระหว่างอัตราดอกเบี้ย และตัวราคาของตัวพันธบัตรตรงนี้เน้นย้ำนะฮะออกข้อสอบ1,000,000%เน้นย้ำเลยผมกาดอกจันไปกี่ดอกก็ไม่ทราบนะฮะคุณลองไปดูกัน ตรงนี้ผมขอเริ่มเลยแล้วกันแบบคูปองซึ่งมีราคา face value เนี่ยเท่าไหร่ 1,000 บาทนะฮะและมีอายุถ่ายถอนทั้งหมด10 ปีด้วยกัน โดยมี coupon rate เท่ากับ 10% นะฮะเพราะว่าจ่ายคูปองเนี่ย100 บาททุกๆสิ้นปี สมมติว่าท่านนักศึกษาเนี่ยซื้อพันธบัตรที่ราคา 1,000 บาทนั่นแปลว่าคุณซื้อที่ราคาเท่ากับตัวหน้าตั๋ว นะฮะ อัตราดอกเบี้ยนะฮะจากวิธีการแบบ yield to maturity ที่คุณจะได้เนี่ย คุณจะได้อัตราดอกเบี้ยนะครับเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 10% ด้วยกันนะเท่ากับ 10% ด้วยกัน คราวนี้อันนี้ก็จบไปนะไอตัวประโยคพวกนี้เป็นประโยคธรรมดาที่ว่าคุณเจอในโจทย์ที่ผมให้คุณไปนะครับไม่มีอะไรพิเศษหรือพิสดารเลย แต่คราวนี้เรามาสมมติกันว่าสมมติว่าถ้าตัวราคาพันธบัตรเนี่ย มันเกิดเพิ่มขึ้นนะฮะจาก 1,000 บาทดูในตารางแล้วกัน จาก 1,000 บาทนะอยู่มาวันดีคืนดีเนี่ยเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ 1,200 บาท จากตรงนี้จากการคำนวณนะฮะคุณจะพบว่าเจ้าตัว yield to maturity เนี่ยหรือว่าดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยนะฮะมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ฮะ 7.13% ซึ่งมีค่าน้อยกว่าตัว coupon rate ขณะที่ถ้าตัวอัตราดอกเบี้ย นะฮะโทษทีฮะขณะที่ถ้าเกิดว่าตัวราคาพันธบัตรนะฮะลดลงเหลือเท่าไหร่800 บาท อัตราดอกเบี้ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ฮะ 13.81% ซึ่งสูงกว่าตัว coupon rate คุณจะพบว่า ตรงนี้ราคาพันธบัตรและตัว yield to maturity นั้นมีทิศทางความสัมพันธ์แบบตรงข้ามกัน ดูในตัว หน้าจอนะฮะ เมื่อใดก็ตามที่ตัวราคาพันธบัตรเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้น เจ้าตัว yield to maturity มันจะไงครับ มันจะ ตรงกันข้ามคือมันจะไงครับ มันจะลดลงเห็นไหมนะฮะ800เป็นไปเป็นเท่าไหร่1,200เนี่ย 13.81%ไปเหลือเท่าไหร่ฮะ 7.13% เช่นเดียวกันเมื่อใดก็ตามที่ตัว yield to maturity เนี่ยนะฮะมันปรับตัวลดลงมานะครับ คือจาก 7.13%เนี่ยลดมาเป็นเท่าไหร่ โทษทีครับขออภัยพูดผิด เช่นเดียวกันเมื่อใดก็ตามที่ตัว yield to maturity เนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นนะ จากประมาณ 7%นะฮะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ 13%คุณจะพบว่าเจ้าตัวราคาพันธบัตรจะเป็นเท่าไหร่ฮะ มันจะลดลงมาจาก 1,200 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 800 นั่นคือตรงนี้ความสัมพันธ์มันจะไงครับ มันจะ ตรงข้ามกันนะฮะ สรุปก็คือว่า yield to maturity เพิ่มขึ้น เจ้าตัวราคาของตัวพันธบัตรมันจะลดลง และเช่นเดียวกันเมื่อ yield to maturity มันลดลง ราคาของตัวพันธบัตรมันจะเพิ่มขึ้นด้วย นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด เมื่อกี้เนี่ยผมอาจจะพูดโยงจากตัวราคาไปตัว yield to maturity นะ แต่คราวนี้เนี่ยเพื่อให้คุณเข้าใจภาพให้มันง่ายขึ้นแล้วกัน ผมจะพูดจากตัว yield to maturity เนี่ยโยงไปตัวราคา นั่นคือเราจะเริ่มจากตัว yield to maturity นะฮะว่าถ้า yield มันเพิ่มปุ๊บ P มันต่ำลง และเช่นเดียวกันถ้าตัว yield มันต่ำลง P มันจะเพิ่มขึ้นครับ โอเคสำหรับเลคเชอร์นี้จบเท่านี้ครับ เดี๋ยวต่อเลคเชอร์ถัดไป